กำนันมีเบอร์ประมง เฮ้ยไอ้เราภาษาใครนี่พัดไหมเบอร์ประมง
ไปจัดดูมีไม่มี
ไม่ตะคุก เหล็ก
เมื่อกี้ ช่องเจ็ดก็ถ่ายรายการ
นี่คือสภาพจระเข้ ที่พบในแม่น้ำน่านหมู่ 5 ตำบลพลายชุมพลอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับความยาวประมาณ
เทศบาลเลี้ยง
1 เมตร 30 เซนติเมตรเมื่อวานนี้ ตอนเย็นนำกรงดักมาดัก ในเวลา 6 โมงเย็นแล้วก็จับได้ในเวลาประมาณ 3 ทุ่มเช้าวันนี้ทางชาวบ้านก็มาดูกันจำนวนมากครับทาง นายกเทศบาลตำบลพลายชุมพลทางผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5 ทางกำนันพลายชุมพลมาดู นี่เห็นมากี่วันแล้วเนี่ย
ตั้งแต่18นะครับ
18 แล้วเนาะ
จับได้วันที่24ใช่ไหม
อ่าฮะ
เมื่อคืน
เมื่อคืนครับเมื่อคืน
ตัวมันยังไม่โตเนาะ
เนาะ
กำลังใหญ่
เนี่ยกำลัง
เพราะมันได้กลิ่นโครงไก่แล้วมันจะมากิน
เอามันลงกันได้กี่ชั่วโมงไงเหรอ ได้กี่ชั่วโมงวะ
2 ชั่วโมง6 โมงอะ6 โมงเย็นมาวางกระดักวางแล้วก็3 ทุ่มเข้าเลย
ยังไงแล้วเรา
เอาขึ้นเลย อันนี้กรงทำมาดักมันโดยเฉพาะเลย
นี่ครับ
ใครนายกทำพิธีปล่อยเลย
ทำครับป้องกันเทศบาลไปบนคนทำครับ
อ่าฮะ
ใช่
อ๋อ
แดง
มันร้องไห้สิ
ยาวประมาณ1 เมตร 30
ต้องประสานประมงว่าอย่างว่า
มีครึ่งบกครึ่งน้ำที่ทางประปาได้นะ
แต่ว่าสูงมากก่ออิฐเข้าอุ้ยหาย
ต้องจับ
มันนิ่มห่างมันนิ่ม
จับให้อาปาก
เปี้ยเปี้ยเปี้ย อันนี้เราจับหงายท้องดูสิจะได้รู้ตัวผู้ตัวเมีย
ไอ้กากเอา
ตัวเมียเหรอ
แข็งแรงตรงนี้ไหมเรา
เก็บไว้
ติดกงติดกงติดกง
เอากงดัก
กับ
ความมัน
ต้องมีวิธีนะ
เอกวัง
สลุด
ผ้ามาผ้า นี่ไก่ทองของแท้
นี่ไก่ทอง
เออ
เอาแล้วงั้นเอาไปไง
ความชำนาญพิเศษ
มันกี่โมงเอาไป
หันขาเปล่า
แค่นั้นอยู่นะ
อยู่แล้วแค่นี้แหละ
ตรงเลี้ยงไม่ได้
ยกยกยกขึ้นมา
เออตรงนี้ไม่ได้ ทำไมเลี้ยง เดี๋ยวผมมาเอาไป
ใน 4-5 วันที่ผ่านมาเรามีความกังวลในเรื่องของจระเข้ที่หลุดมา จะทำให้เกิดเป็นอันตรายต่อพี่น้องประชาชนลูกเด็กเล็กแดงที่ ลงมาเล่นน้ำบริเวณแม่น้ำน่านนะครับแต่ว่าทางเทศบาลพนักงานของเราได้ทำกรงขึ้นมาแล้วก็มาดัก จับจระเข้ซึ่งใช้เวลาไม่นานครับใช้เวลาประมาณสัก3 ชั่วโมงโดยใช้โครงไก่เอาใส่เข้าไปล่อแล้วก็จระเข้ก็เข้าไปในกรงจะกินก็จับได้
เดี๋ยวกรงรอแป๊บ